กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกับ2หนุ่ม2มุม นี่
ครับ
มาไปต่างประเทศกันดีกว่า
อ่า
เบื่อตอนนี้เบื่อเมืองไทยมาก
<laughs> ไม่เอาสิ
ไม่ใช่หรอกคุณรู้ป่าวว่า3 ปีที่ผ่านมา
อ่า
ไม่ใช่3 ปีดิ
อ่า
ช่วงที่ผ่านมาที่ผมทำงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยอ่ะ
อ่าอ่า
ผมไปต่างประเทศตลอดเลยนะ
อ่า
ปีละ1 ครั้งเป็นอย่างต่ำ
ครับ
ช่วง2 ปีหลังเนี่ยผมไปปีละประมาณ5 ครั้งอ่ะ
อืมอืม
ต่อปีนะ
อ่า
ไปนู่นมานี่ไปนี่มานั่น
อืม
ไปมากที่สุด มีอยู่2 ที่ 1คือเกาหลี
อืม
ซึ่งเกาหลีเนี่ยผมไปตั้งแต่ก่อนกระแสโอปป้าจะดังในเมืองไทยอีกนะ
ครับ
ผมไปเกาหลีครั้งแรกเมื่อประมาณสัก 16-17 ปีที่แล้วอะ
อืม
สมัยที่ไปนอนเกาะเจจู3 วันโดยที่เจจูเนี่ยหาคนพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณ 2-3 คนน่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญคือผมพูดเกาหลีไม่ได้
อืมอืม
<laughs> บันเทิงมาก แล้วตอนหลังพอกระแสโอป้าดังหูคราวนี้ไปเกาหลีเมื่อไหร่ผมก็ต้องไปเกาะนามิจะไปทำไมวะเกาะนามิ ไปเจอรูปปั้นแล้วต้องไปโผล่หน้าอยู่ระหว่างมันเพื่อที่จะถ่ายอะไรเงี้ยผมก็แบบ
โอ้ พี่
ไปโซลทาวเวอร์
เออ
ไปเพื่อที่จะไปซื้อกุญแจแล้วคล้อง
เออ
ผมก็ไปซื้อกุญแจแล้วคล้องที่โซลทาวเวอร์ประมาณ3 ครั้ง
อ่า
ผมก็ นึกในใจ
พี่เชื่อไหม
นี่ถ้าเกิดปีชาติหน้าเนี่ย
ณ ณวันเนี้ย
ชาติหน้าเนี่ยผมกับเมียผมคงได้เจอกันบ่อยมากแล้วผมคล้องกุญแจไป3 ครั้งแล้ว
ณวันเนี้ยก็ยังมีคนไปอยู่เลยนะ แล้วคนเยอะด้วยนะคือผมชอบอย่างเดียวคือตอนที่
เขา
ผมชอบตอนนั่งเรือไปที่เกาะมากกว่า
เหรอ
วิวสวยมากผมนี่โหนั่งเรือนั่งแพผมจำไม่ได้นะผมนั่งผมแบบ วิวสวยมากข้างทางก่อนจะถึงเกาะ โหสวยจริงสวยแบบ งดงามเลยอะ
นั่งเรือเนี่ย
เออ
นั่งเรือไปเกาะนามิ
ใช่
วิวสวย
ใช่
ผมไปนั่งเรือที่ พระราชวังฤดูร้อนพระนางซูสีไทเฮาก็สวย
อ่า อ่าอ่า อ่า
ผมไปนั่งเรือที่ทะเลสาบ ตะวันจันทราที่ ไต้หวัน
อ่า
ก็สวย
เออ
ผมไปนั่งที่ไหนวะที่สวย
อ่า
ที่เขื่อนราชประภาที่ไทย มันคุณนึกออกว่า
เออ
ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเนี่ย มันไม่ใช่กรุงเทพอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่ feel ที่คุณจะไปถีบเรือหงส์อยู่ในสวนสัตว์ดุสิตหรือคุณไปถีบเรืออยู่ในสวนสาธารณะลุมพินีเนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า เออ อ่าอ่าอ่า
คุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมัน Amazing มันสวย
มันสวยจริงนะเออมันสวยจริงแล้วขนาดเอาง่ายๆขนาดล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาปะที่เขามีกันนะเมื่อก่อนอะที่ผ่านตอนกลางคืนผ่านวัดอรุณผ่านวัดพระแก้วอะ
มันสวยทุกที่นะ 3 ครั้ง
เออสวยนะ
3 ครั้งเนี่ย
เออ
มันเกิดจากตอนเรียนครั้งหนึ่ง
อ่าอ่า
อีก2 ครั้งเนี่ยเกิดจากตอนที่จัดฟุตบอลอาวุโสนานาชาติแล้วพาพวกเขาไปกินกัน
เออเออ
ก็สวย
เออสวยแต่ต้องเลือก
เออ
ต้องเลือกเอาระหว่างคุณจะเสพวิวถ่ายรูปหรือคุณจะกินบุฟเฟ่
โดยมากผมจะกินนะ
ผมกิน
<laughs> ผมไม่ค่อยมีรูปเลย
ไอ้วันแรกไอ้ครั้งแรกผมไปนะผมรู้สึกเฟลมากเพราะว่าผมคิดว่า ผมจะได้กินก่อนสบายใจแล้วก็ไปถ่ายรูปไม่กินเสร็จปุ๊บโอ๊ยจะถึงท่าอยู่แล้ว
จะกลับมาแล้วอ่ะกลับมาจะถึงแล้ว
โอ้ เซ็งบอกตรงเซ็ง อ่ะเข้าเรื่องหน่อยเดี๋ยวไม่ได้คุย
มาก็ตอนนี้มันมีกระแส
อ่ะ
อย่างเมื่อครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันเราคุยเรื่องสเปอร์กับอะไรนะนิวคาสเซิลเนี่ยพัก
ครับ ครับ อ่ะ
พนักงาน
อ่ะ
แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยไปรับ 80%
อ่ะ
จาก อะไรนะ
อ่ะ
จากรัฐบาลอังกฤษที่ช่วยเหลือ
ครับ
80% ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน 2,500 ปอนด์จำได้ไหม
ครับ
ที่นิวคาสเซิลเขาสั่งพักพนักงานของเขาอ่ะ
อ่ะ
ที่ไม่เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลในสนามอ่ะ
อ่ะ
แดเนียลเลวีของสเปอร์
อ่ะ
ถูกไหม
อ่ะ
ก็ ใช้วิธี พักงานในส่วนที่ไม่เกี่ยวด้วย
อ่ะ
และก็ลดเงินเดือน ของพนักงานที่จะต้องทำงาน
ถูกต้อง
แล้วก็ลดเงินเดือนของตัวเอง อันเนี้ยเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วไม่ดัง
อ่ะ ครับ
แต่ดังที่สุดตอนนี้คือลิเวอร์พู
เออ
ลเนี่ยสั่งพักพนักงาน
อ่าฮะ
เจ้าหน้าที่ของสโมสร
ครับ
นะครับ
ครับ
ประกาศพักงานลูกจ้างหลายตำแหน่ง
ครับ
แตกต่างกับนิวคาสเซิลนะ
อ่า
นิวคาสเซิลนี่พักเกือบหมดทุกตำแหน่ง
นิวคาสเซิลใช้คำว่าเลิกจ้างชั่วคราว
เลิกจ้างชั่วคราว
อ่า
ลิเวอร์พูลบอกว่าพักพนักงาน
อ่า
นะครับ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับนักเตะให้ ออกจากงานเป็นการชั่วคราวเหมือนนิวคาสเซิลไหม
ก็ ขายกัน
ต่างกันตรงไหน
อ่า
ต่างกันตรงที่ว่าลิเวอร์พูลบอกว่าให้คุณออกจากงานชั่วคราว
อ่า
ให้ไปรับ 80% จากรัฐบาลอังกฤษ
อันนี้หัวหมอไปปะ
แต่
อ่าอ่าอ่า
สโมสร
อ่า
จะจ่ายให้อีก 20% ของที่เหลือ
ก็คือรับ100%ถูกไหม
พนักงานยังรับ 100%
อืมอืมอืม
นึกออกไหมครับ
นึกออกนึกออก
แต่ว่า 80% ที่จะเป็นค่าจ้างของพนักงานเนี่ย
อืม
ให้ไปรับที่รัฐบาล
ครับ
อีก 20% ส่วนที่ขาดเหลือเนี่ย
อ่า
สโมสรจะจ่ายให้
อ่า
สมมุติว่าคุณรับเงินเดือนอยู่
อ่า
เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
80% คุณไปรับกับ รัฐบาล
ครับ
2,500 ปอนด์
<coughs> อ่า
อีก 20% ที่เหลือเนี่ยลิเวอร์พูลเติมเต็มให้
ครับผม
ทีนี้ถามว่า มันต่างกับนิวคาสเซิลไหม
อืม
มันก็ไม่ต่างและแถมลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือ
อือฮึ
เติมให้ด้วย
ครับ
นิวคาสเซิลไม่มีมาตรการเติมนะ
ครับ
พักก็พักเลยเลิกจ้างชั่วคราวไปเลย
อ่า อ่า
แต่ลิเวอร์พูลเติมให้ แต่สิ่งที่แตกต่างในการเป็นข่าวสำหรับช่วง 2-3 วันนี้ก็คือ
อ่า
มันมีกระแสความไม่พอใจ โดย BBC เนี่ยเป็นคนรายงานเอง แล้วกระแสความไม่พอใจเนี่ยเกิดจากบรรดาคอลัมนิสต์ที่เป็นคอลัมนิสต์เฉพาะทางที่นู่นเขามีคอลัมนิสต์ประเภทนี้นะ
อ่าฮะ
คอลัมนิสต์ที่ถนัดกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอะไรเงี้ย มันจะมีคอลัมนิสต์ที่ถนัดแต่ละสโมสร เหมือนเป็นคอลัมนิสต์ประจำสโมสรอะนึกออกไหม
อ่าอ่า
ของลิเวอร์พูลก็จะมีเจมส์เพียสมีอะไรก็ว่ากันไปถูกป่ะเมลิซาเลดี้อะไรพวกเนี้ย ทุกคนเนี่ยออกมาโจมตีสโมสรหมดเลย
อืม
รวมไปถึงเจมี่คาราเกอร์ซึ่งไม่เห็นด้วยกับสโมสรในการที่จะทำอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นทีมที่ ไม่เหมือนกับนิวคาสเซิล
อืม
ไม่เหมือนกับท็อตแนมฮอสเปอร์
อ่าฮะ
เขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะเป็นทีมที่มันมีกำไรต่อปีค่อนข้างจะสูง
อืม
นะครับมีรายรับประจำปีใน500 กว่าล้านปอนด์
อืม
มีกำไรสุทธิที่40 ล้านปอนด์ ทำไมถึงได้มาผลักภาระต่างๆเหล่านี้ ให้กับ รัฐบาลอังกฤษ
อืม
ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเองเนี่ยใช่ครับเขาก็เยียวย
อืม
าทุกภาคส่วน
ครับ
โดยออกเงิน 80% จาก เงินเดือนเนี่ยให้กับผู้ที่ตกงาน
อืม
ในช่วงของ วิกฤตโควิด -19 ทุกทีมเนี่ยทำเหมือนกัน
อืม ครับ
นิวคาสเซิลก็ทำสเปอร์ก็ทำแต่กระแสความไม่พอใจมาตกที่ลิเวอร์พูลเฉยเลย
อืม อืม อืม
โดยที่เขาบอกว่าเนี่ยมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะมันเสียจิตวิญญาณแห่งความเป็นสโมสรโดยเฉพาะเจมี่คาราเกอร์ก็บอกมันเสียจิตวิญญาณแห่งความเป็นสโมสรไปนะ
อืม
เพราะว่าสโมสรมาทำแบบนี้มันเท่ากับว่าเป็นคุณมาเอาเปรียบสังคม ในเมื่อคุณจ่ายไหวทำไมคุณไม่จ่าย
อืม
นึกออกไหม
อืม
มันจะไม่เหมือนนิวคาสเซิลนะ
อืม
นิวคาสเซิลผมว่าไม่สามารถไปฟันธงได้ว่าเขาจ่ายไหวหรือจ่ายไม่ไหวนะแต่ขนาดของทีมมันต่างกัน
ครับ ครับ
เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันจ่ายไหว
อืม
เพราะว่าอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่รับรายได้เนี่ย เป็นอันดับหนึ่งนะเหนือกว่าแมนยูอีกนะ
อืม อืม
เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาล
อืม
2018-2019 เนี่ย
ครับ
ลิเวอร์พูลคือเบอร์หนึ่งของอังกฤษนะ
ครับ
ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายได้ที่รับเนี่ยสูงกว่า
อ่า
ไหนจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก
อืม
ถูกไหม
อืม
ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก
ครับ
มีรางวัลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายที่รับมาเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า ในเมื่อกำไรเยอะเนี่ย
อืม
เขาก็เห็นตัวเลขกำไรเนี่ย40 ล้านปอนด์เนี่ย
อืมอืม
และทำไมมาทำแบบนี้
อ่า
มาทำแบบนี้ทำให้เหมือนว่าตัวสโมสรเองเนี่ย เอาเปรียบอะ
อ่า
เอาเปรียบสังคมโดยรวมเอางี้ดีกว่าใช้คำว่าเอาเปรียบสังคมโดยรวม
อ่าอ่า อ่า
ทีนี้เราแยกเป็น2 โมเดลก่อน
อืม
โมเดลแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกระแสตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น BBC หรือว่าบรรดานักข่าว
อืม
ที่สันทัดลิเวอร์พูล
ครับ
ตำนานอย่างเจมี่คาราเกอร์ออกมาโจมตีสโมสร
ครับ
นะครับกับอีกโมเดลหนึ่งก็มีเป็นเหมือนนักธุรกิจหรือว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย
อ่า
เขาก็ออกมาพูดว่า มันก็ไม่น่าผิดป่ะ
อ่า
มันก็คือการดำเนินธุรกิจบนโมเดลนั่นแหละ
อืม
เขาถามว่า ลิเวอร์พูลทำอย่างเงี้ยมันผิดไหม
อืม
ถ้าในความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะขัด
อืม
และก็ผิด
อืม
แต่ในความเป็นจริงล่ะ ธุรกิจมันยังต้องดำเนินต่อไป
อืม
บนเส้นทางนี้
อืม
เขาก็ถามย้อนกลับไปว่าแล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
อืม
ลิเวอร์พูลไม่ได้จ่ายภาษีหรอ
อืม
ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการหนึ่งไม่ได้เป็นผู้ประกอบการบริษัทหนึ่งในแผ่นดินอังกฤษหรือไง
อ่า
<coughs> แล้วมีอะไรที่มันผิดต่อการทำธุรกรรมธุรกิจอยู่บนผืนแผ่นดินอังกฤษไหม
อ่า อ่า
เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโมเดลที่มันจะเป็นตัวช่วยพยุงให้บริษัทของเขาเนี่ย
อืมอืม
ไปรอดในธุรกิจบนแผ่นดินอังกฤษ
อืม
ในขณะที่เกิดวิกฤต ใช่ไหม
อืม
โควิด -19 การทำอย่างเงี้ย
อืม
ก็สอดคล้องกับที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ทำได้อยู่แล้วหนึ่ง
อืม
เขาสามารถทำได้
อืม
เอาง่ายๆดีกว่า
อืม
คุณว่าไง
พูดลำบาก นะครับมันก็สองมุมมองนะอย่างถ้าสมมติว่าถ้าเป็นสโมสรอย่างลิเวอร์พูล ก็ถ้าวิธีนี้มันเป็นช่วยการ ลดภาระของสโมสรได้ระดับหนึ่ง
อืม
ไม่ผิดนะครับในขณะที่ทางฝั่งรัฐบาลก็อีกมุมหนึ่งก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย ยูมีเงินไม่ใช่ยูไม่มี
อืม
ยูเอาเงินยูเอาเงินของพวกเนี้ย ไปให้คนที่เขาเดือดร้อนมากกว่านี้ดีกว่าไหมถ้าคุณช่วยได้ช่วยกันไปก่อน
อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองนะผมมองว่า
ก็ ต้องบอกว่า ตัวสโมสรเองเนี่ย
อ่า
ออกไปทำกิจกรรมทางสังคมอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนมาโดยตลอด
ถูกต้อง
แล้วก็ถึงขณะนี้
อืม
ก็ยังเอาพนักงานของสโมสรเนี่ย
อ่า
ออกไปช่วยเหลือชุมชนอยู่ตลอด
ครับ
โดยที่สโมสรเองก็เป็นผู้รับภาระอยู่
ถูกต้อง
เนี่ยคือในมุมที่เขาทำดีมันก็มี
ถูก
มุมที่เขารับการเยียวยามันก็มี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าสโมสรลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้มันก็ดี
เขา ครับ อืม
มันดีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่า เกิดตีสโมผมไม่อยากพูดถึงสโมสรที่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคเขาค่อนข้างหมุนเวียนเงินค่าใช้จ่ายได้ดี
อ่า
ลองตีซะเป็นสโมสรเล็กล่ะ
อ่า
ผมคิดได้แค่นี้ถ้าลองเป็นสโมสรเล็กล่ะถูกไหม
ครับ
สโมสรเล็กเนี่ยถ้าทำอย่างนี้บ้างรัฐบาลก็จะออกมาโวยบ้างอย่างนี้เหรอ แล้วก็เขาก็บอกว่าแล้วถ้าสโมสร ต้องขาดทุนย่อยยับและถึงขั้นล้มละลาย เหมือนหลายๆทีมในเกาะอังกฤษ ในลีกล่างๆอ่ะที่ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีอีกแล้วบิลลี่อะไรอย่างเงี้ยที่โดนยุบสโมสรไปหลังจากค้างค่า ไม่มีเงินจ่าย FA ไม่มีเงินจ่ายสโมสรพยุงสโมสรไว้
อืม
และถึงตอนนั้น คุณมาช่วยเขาไหมล่ะ
อืม
ถูกไหมมันต้องมองอีกมุมนึงนะคือผมอยากให้มองอย่ามองสโมสรฟุตบอลเป็นสโมสรฟุตบอลมองว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เขาต้องบริหารให้ได้
อ่า
ถ้าเขาบริหารแล้วบวกก็มันก็เป็นกำไรและรายได้ของเขาถูกไหมแต่ถ้าเขามีวิธีที่จะช่วยลดภาระของสโมสรได้ผมว่า
เออ
ต่อให้เป็นผมผมก็ทำ
อืม
นะฮะแต่อีกหนึ่งสโมสรอย่างเชลอย่างแมนซิตี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วคือเขารวยไม่รู้จะรวยยังไงถูกไหม
เอา
ไอ้ผมประกอบการอะไรอย่างเงี้ยคือ
เดี๋ยวเราเอารายละเอียดเรื่องนี้
แล้วแต่
เดี๋ยวมาตีแผ่ให้ฟังอีกทีนึงเพราะมันมีเยอะนะครับ
ครับ detail พวกนี้มันมีเยอะครับ
detail มีเยอะมากๆเลยว่าอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างใช่ไหม เดี๋ยวเอาตัวเลขมาให้ดูกัน
ครับ
ละเอียดละเอียดแล้วกัน
เออ
นะวันต่อไปนะ
อ่า
ไม่รับปากว่าวันพรุ่งนี้ด้วยเผื่อวันพรุ่งนี้จะเป็นซีนหนองจอก
อ่า
ได้ข่าวว่าเสริมศักดิ์เจริญวัยคิดถึงซีนหนองจอกมาก
<laughs> ซีหนองจอกจะพาผมเข้าคุกสักวันเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ย เอานะ
วันนี้หมดเวลาแล้ว
เห็นนะ สรุปสุดท้ายอยู่ผมปลอดภัยที่สุด
<laughs>
หมดเวลาลงแล้วครับ 2หนุ่ม 2มุมผมจักรพันธ์จันทร์สุเทพครับ
ครับผม ครับผมเสริมศักดิ์เจริญวัยครับ
กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับ2หนุ่ม2มุมที่เก่าเวลาเดิม
ครับ
TSPORTSCHANNEL วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ